สำบายดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ มาระยองครับ ภารกิจครับ มาตี 2 พุ้นแหละครับ นี่อยู่ฮอดอยู่สะพาน 4 เด้อครับนี่ บ่อวินครับ บ่อวินทักทายครับ บ่อวินปลวกแดงครับ สะพาน 4 ครับนี่ ตอนเช้าๆ ครับ อาจจะลงของได้สองร้านครับ วัดราษฎรสดารามครับ สะพาน 4 เด้อครับ มีร้านส่งของร้านหนึ่งครับอยู่นี่ แต่บ่มีมื้อนี้ เส้นนี้ครับ ทักทายเลยนะครับเด้อ บ่าวภาสพาเลาะครับ ตอนเช้าครับ คนก็ออกเริ่มเฮ็ดงานแล้วครับ รถก็เริ่มหลายแล้วครับ มาเด้อ ได้กับข้าวแล้วครับ ไปกินข้าวเช้าแล้วซื้อต้มเครื่องในหมูครับ ก็ข้าวเหนียว นี่นะครับ เส้นสะพาน 4 เด้อครับ นี่ สะพาน 4 มาแล้ว ออกไปทางบ่อวินนะครับ หลายแล้วครับรถ กี่เนี่ยออกมาแต่ปากซอยสุพรรณครับ ร้านหนึ่งแล้ว แล้วก็สิไปนิคมอมตะครับ อมตะซิตี้ครับ อมตะซิตี้อีกร้านหนึ่งครับ เรียนอยู่แถวบ่อวินนี่แหละครับ มาหกร้านครับ บ่ฮอดเที่ยงแล้วครับ แล้วกลับ วนเวียนแถวบ่อวินนี่แหละครับ รายงานตัวนะครับ แถวบ่อวิน แถวปลวกแดงครับ สะพาน 4 ครับ ก็สิไปเจริญศิลป์นี่ครับ เจริญศิลป์อีกร้านหนึ่งครับ เจริญศิลป์ธานีหมู่บ้านครับ หน้าหมู่บ้าน รถร้านส่งของอยู่นั่นนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ช่องบ่าวภาสพาเลาะครับ แล้วก็เพจนะครับ บ่าวภาสสุพรครับ เพจ แล้วก็บ่าวภาสพาเลาะครับ ช่องยูทูบด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ